เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นี่ก็มาเจอกับผมในเกม Minecraft ใน อี พี ที่หนึ่งกันนั่นเองซึ่งวันนี้นี่ได้เราทำการสร้างบ้านเลยแล้วกันนะมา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  part แรกนี่เราก็ขอสร้างบ้านก่อนเลยแต่ก่อนอื่นนี้ขอเล่นไอ้แกะดำนี่ก่อนเลยขอห้ามมั่นไซนะอ่ะดิก็เข้ามาดิครับก็เข้ามาดิเออไม่ตายสักทีโว้ยเออเรียบร้อยคือผมจะเอาเนื้อเข้ามานี่มาทำเป็นสเต็กเอามากินนะนะเออเอามากินกินให้หมดนะนะมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่เราก็เริ่มทำการตัดไม้ก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้นี่เป็นการสร้างบ้านนั่นเองอาจจะต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนั่นเองมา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  คืออันนี้นี่แบบผมอาจจะทำคลิปยาวๆไปเลยก็ได้นะแต่แบบผมขอถ่ายไม่เกินสิบห้านาทีหรอกจบ <laughs> เออถ้าถ่ายไม่เกินสิบห้านาทีนะผมขอถ่ายเลยในคลิปเนี้ยเฮ้ยคือแบบถ้าผมอัดประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็จะตัดให้เหลือสิบห้านาทีอยู่ดีแหละมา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 ไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่เราก็ขุดต่อเลยแล้วกันนะ ขุดเลยขุดเลยขุดเลยเฮ้ยยังเหลืออีกบล็อกนึงอะทำจริงนี่หล่อเล่นกันใช่ไหมเนี่ยโอเคตอนนี้นี่เราได้ไม้มาไปที่เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเราเอามาแยกก่อนเลยแล้วกันนะตอนนี้นี่เราได้ไม้สี่สิบสี่อ่านี่เราต้องการโต๊ะคราฟของต่อไปนี่เราต้องการแท่งไม้นั่นเองซึ่งแท่งไม้นี่เราก็จะทำการคราฟเป็นสิ่งนี้สิ่งนี้ที่เรียกว่าอีเตอร์แล้วเราก็จะทำการเข้าถ้ำกันนั่นเองเออตรงนี้เข้าถ้ำไม่ได้ว่ะเข้าถ้ำตรงไหนได้บ้างเนี่ยตรงไหนมีถ้ำบ้างเอ่ยอย่าบอกนะว่าไม่มีอะถ้าไม่มีนี่ผมต้องขุดหลุมเอานะ โอเคเพราะว่าไม่มีหรอกมาทำการขุดหลุมดีรออะไรคือแบบถ้าไม่มีนี่เราก็ไม่ไม่ไม่ก็ไม่เอาก็ได้ใช่ไหมเออโอเคนี่ไงเราเจอก้อนหินไปที่เรียบร้อยแล้วเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยช่วงนี้นี่ขาดก้อนหินนะนะช่วงแรกๆนี่อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือทรัพยากรมันขาดแคลนค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองอ่า คือเราต้องการทรัพยากรจำนวนที่มหาศาลในช่วงต้นเกมนั่นเองเพราะว่าเออเราจะได้โหดไงเออเราจะได้โหดอะไรประมาณเนี้ยแต่แบบพอท้ายเกมนี่โอ้โห กระดิกนิ้วอะได้แหละเออกระดิกนิ้วนี่คือได้เพชรแล้วนะว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นสำหรับเกม Minecraft มาเลยมามามานี่เดี๋ยวเราขึ้นบนก่อนแป๊บนึงนะตอนนี้นี่เราได้หินมาทั้งหมดสิบเจ็ดนี่แล้วก็คราเป็นนี่อีเตอร์มาหนึ่งแล้วก็ควานอยู่ในเอ้ยอ่านี่ไงควานอีกหนึ่งเออได้แป๊บนึงนะขอสลับทีกันก่อนขอจัดเหลียงข้าวข้องกันแป๊บนึงนะ เออมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะเออดาบไงเออดาบอีกหนึ่งอ่า โอเคต่อไปนี้เดี๋ยวเราทำการโค่นต้นไม้เท่านี้ให้หมดเลยแล้วกันนะเอาไปเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยขุดทิ้งให้หมดนะบอกเลยนะเฮ้ยไอ้พึ่งได้ปั๊มหนึ่ง พึ่งเออไม่เกี่ยวกับอะไรแล้วนะคงแบบจู่ๆไม่บินมาต่อยนะถ้าในชีวิตจริงนี่เข้าใกล้พึ่งนี่โห พูดเลยว่าตาบวมมาเออพูดเลยว่าตาบวมแน่นอน <laughs> เออตาบวมแน่ๆนะโอเคมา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 เออเอาต้นนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะผมคิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะพอในการสร้างบ้านละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่แบบผมก็เชื่อมั่นในว่าเชื่อมั่นเขาเรียกว่าเชื่อมั่นในบล็อกของผมนะนี่เลยเออปับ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 อ่าได้มาหนึ่งชุดอ่า เพราะว่าน่าจะพออยู่แหละเออพออยู่เพราะว่าพอว่ะเฮ้ยมาเดี๋ยวเราทำการขุดต่อเลยแล้วกันนะไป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  รีบเลยรีบเลยเดี๋ยวเราเอาบ้านมาตรงนี้นี่แหละเนาะเนี่ยเอาใกล้ๆตรงนี้ดีอะเนี่ยเออเนี่ยหนึ่งสองสามคือเราจะเอาบ้านแบบอยากให้มันติดหนามนั่นเองอ่า โอเคประมาณนี้ปึ๊บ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 ตรงนี้นี่ก็มาตรงนี้ต่อเลยอ่านี่ไงประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ยเออเพราะว่าประมาณนี้นี่แหละกำลังดีนะมาเลยต่อไปนี้เดี๋ยวเราทำการวางกำแพงต่อเลยแล้วกันนะพอเราวางกำแพงเสร็จปั๊บนี่เราก็จะได้ทำการวางประตูนั่นเองใช่แล้วคือบ้านเราต้องการประตูนะคือแบบ บ้านถ้าไม่มีประตูนี่เดี๋ยวมาเข้ามาขี้นะเออโหบ้านแบบนี้แบบมานี่ค่อนข้างจะน่ารำคาญนิดหน่อยนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือแบบมันชอบเห่านั้นเห่านี้คือแบบมันกัดกันเองอะโรคจิตวิตท่านอะไรประมาณเนี้ยเออโอเคมาเลยมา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 เฮ้ยนี่โอ้เป็นไง โหแค่นี้นี่ก็ได้บ้านหนึ่งหลังแล้วต่อไปนี่เราต้องการเป็นประตูอ่ะประตูมาเลยประตูคือแบบผมไม่เข้าใจทำไมมันต้องให้ประตูมันต้องซ้ำอ่ะนานาซ้ำบานใช่ไหมเว้ยคือแบบบางทีก็ไม่ได้ใช้นะเออเนี่ยอันนี้คือประตูทางออกนี่ไงคือแบบมีทั้งหน้าบ้านหลังบ้านโอ้โหสุดยอดเออบอกเลยบ้านผมนี่มันสุดยอดซะเหลือเกินนะนะต่อไปนี้เดี๋ยวเราทำการวางบล็อกเออหลังคาเลยแล้วกันนะนี่เลยคือหนึ่งเลยบ้านของเรานี่ต้องมีหลังคาไม่งั้นนี่ถ้าฝนตกลงมานี่ไข่เปียกนะไข่เปียกนะบอกไว้ก่อนโอเคนี่เอาต่อเลยแล้วกันนะไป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 ภารกิจของเรานี่ยังอยู่อีกเยอะยังอีกเยอะบอกเลยวันเนี้ยเออต่อไปนี้เดี๋ยวเราเอาไม้มาให้หมดเลยแล้วกันนะตรงเนี้ย คือตัดไปเยอะๆเลยคือเราจะได้ไม่ต้องอันนี้นะไม่ต้องเดินบ่อยไอ้ขี้เกียจเดินแล้วเนี่ยโอ้ยแต่แบบตรงนี้นี่แอปเปิลเยอะนี่ว่าเนี่ยแอปเปิลนี่ยังเยอะเลยเอาให้หมดอะคือแบบเอามากินนะนะไม่ใช่อะไรหรอกนี่ขุดต่อเลยขุดต่อเลยแต่ก็ดีนะคือบริเวณตรงนี้นี่เราเกิดอยู่ในสวนดอกไม้นั่นเองคือแบบตื่นเช้ามานี่ก็โอ้โหเกิดในทุ่งลาเวนเดอร์โลกสวยอะประมาณเนี้ย <laughs> เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์เลยเออโอเคต่อไปนี้เดี๋ยวขออนุญาตฆ่าหมูก่อนแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยป้าบอกให้ป้าบอกให้มาดิไอตัวนี้อะไรไอตัวนี้อะไรเรียบร้อยคือเอามากินนั่นเองอ่านี่เรียบร้อยหนึ่งตัว ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตตรงนี้ละมาทำการขุดต่อเลยแล้วกันนะถ้าไม่มีก็ขุดต่อเลยใช่ไหมเออเออขุดอีกสักต้นแล้วกันนะเอาอีกสักต้น คือแบบผมคิดว่าวันนี้นี่อยากได้บ้านสักสองสามชั้นแต่แบบผมคิดว่าอย่างก่อนดีกว่าคือแบบไม่เข้าใจว่าจะเอาบ้านสองสามชั้นไปทำไมอ่ะเข้าใจ feel นี้ใช่ไหมคือแบบตอนนี้นี่เราเพิ่งเริ่มต้นอ่ะเออคือแบบเอาไว้ถ้าสองสามชั้นนี่เอาไว้ข้องเรื่องอนาคตละกันเนาะคือแบบเพื่อเราอยากตกตกแต่งอะไรงี้ไงเออ เอออัจฉริยะก็ต้องเป็นแบบนี้แหละคือแบบบางทีก็ทะเลาะกับตัวเองนะเออแบบว่าเราจะเอาตรงนั้นดีเราจะเอาอย่างงี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออตรงนี้นี่หมดอย่างเออต้นไม้โอ้นี่ไอ้เกลี้ยงเลยเป็นไงถ้าผมอยู่นี่โกรธนะบอกเลยนะโกรธแน่นอน <laughs> เออเจ้าแต่นี่คือโกรธแน่นอนนะนะโอเคนี่เราเอาไม้มาหนึ่งชุดเลย เออเรากระโดดอ่านี่กระโดดตรงนี้ก็ได้มาเลยแปะแปะแปะเข้าไปแปะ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 เอ้ยนี่เป็นไงโอ้โหได้บ้านหนึ่งหลังแล้วแบบ easy easy อะนะต่อไปนี้เดี๋ยวเราทำการนี่ตกแต่งด้านไหนก่อนคือต่อไปนี่เราต้องการเป็นอะไรเอ่ยนี่ไงเตาหลอมไงเออเตาหลอมเหล็กนั่นเองมาแล้วเราก็เอาไม้ธรรมดานี่ใส่เข้าไปเลยคือเราต้องการถ่านนั่นเองอ่า เป็นไงเฮ้ยพาวาเดอร์เอาดีรออะไรเฮ้ยแป้เลยโอ้โห โหสุดยอดไปเลยคือมาแค่นี้นี่บอกก็ได้บ้านมาแล้วต่อไปนี่น่าจะเป็นทางด้านของกล่องเก็บของเอามาสักซ่องแล้วกันเฮ้ยเอามาสักสี่เออแล้วก็นี่เลยไปโอ้โหเขาเรียกว่าเออทำอาณาเขตไงทำอาณาเขตเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้คือ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเขาเปลี่ยนภาษาก็บ้านทันอ่า บ้านทันเออคนคนล่อที่สุดคนล่อเออนี่เออเดี๋ยวที่สุดเออที่สุดอ่าเป็นไง เป็นไงบ้านทันคนหล่อที่สุดโอ้โหเขาเรียกว่าตึงๆเลยโคตรตึงเลยจังหวะนี้ <laughs> เออจังหวะนี้นี่คือโคตรตึงเลยนะมาต่อไปนี้เดี๋ยวเราทำการคราฟคบเพลิงต่อเลยแล้วกันนะซึ่งคบเพลิงนี้ต้องการเป็นทางด้านของกิ่งไม้นั่นเองอ่าหุยแคมไฟเราเอามาดีรออะไรเขาเอามาเลยรออะไรอะไรใช่ไหมเออต่อไปนี้เดี๋ยวเราทำการเออวางนี่ไว้ตรงนี้หนึ่งจุดเฮ้ยมานี่มันจะเห่าอะไรกันนะกันหน้าวะเออบางทีคนดูนี่อาจจะได้ยินเสียงหมาเห่าก็ขออภัยจริงๆกันนะคือแบบมันก็เห่าจริงๆกันแหละ มันเห่ามาด้วยกันนี่แหละไม่มีอะไรหรอกมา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 เดี๋ยวเราทำการในนี้ต่อเลยแล้วกันนะอย่าไปสนใจมานะเออเดี๋ยวเราทำการนี่เลย วางเออพวกกิ่งไม้เรียบร้อยเฮ้ยไม่ใช่กิ่งไม้ ไออะไรวะไอ stick เออต่อไปนี้เดี๋ยวเราทำการย่างเนื้อต่อเลยแล้วกันนะเรียบร้อยมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเอ่ยพรัวเฮ้ย บันไดลิงแล้ววะบันไดลิงนี่ก็น่าสนใจนะ แต่พวกไอ้พวกนี้นี่น่าสนใจกว่าคือได้เราเอามาตกแต่งหน้าบ้านของเรานั่นเอง นี่เลยนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือประตูหน้าบ้านของเรานี่ดินมันค่อนข้างที่จะขว้างทางครับพวกมันนะเขาเราขว้างทางเดินนายอะไรเงี้ย โอเคมาทำการขุดต่อเลยแล้วกันนะขุดเลยขุดเลยขุดเลย เออประมาณตรงนี้นี่ก็น่าจะเลือกเฟือนะตรงนี้นี่ข้อเอาไปด้วยเลยแล้วกันนะคือพอพอดีบริเวณตรงนี้นี่ในอนาคตนี้ผมคิดว่าเราอาจจะทำฟาร์มบริเวณตรงนี้นะนะเออเนี่ยทำฟาร์มเยอะๆเขาเรียกว่าทำฟาร์มเยอะๆนะเพราะว่าการทำฟาร์มนี้เราจะได้มีอาหารกินอยู่ตลอดชีพนั่นเองโอ้ยมาพวกนี้นี่นำขาดจังเว้ยเฮ้ยเอ้ยโมโหละโมโหละเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องโดนสั่งสอนละมั้งเนี่ยคือแบบสู่เพกไส้มันเลยไหมเออเพราะว่าสู่เพกไส้ก็ดีเหมือนกันนะ คือแบบกระทืบมากเลยอ่ะคนโหดเออโอเคต่อไปนี้เดี๋ยวเราทำการนี่เลยนี่วางเขาเรียกว่าตรงนี้นี่จะได้เป็นทางเดินของเรานั่นเองเป็นไงโอ้การวางแผนคือแบบทุกส่วนนี่มันอยู่ในสมองส่วน cerebellum ของผมเรียบร้อยแล้วแหละ คนดูบอกไอ้นี่พูดมากจังวะ <laughs> เออไอ้นี่เนี่ยมันพูดมากจังวะต่อไปภารกิจสุดท้ายในวันนี้เราอาจจะต้องไปหาแกะนะซึ่งแกะมันจะอยู่ตรงไหนนั่นแหละ เออแต่แต่จะว่าไปที่เราเดินมานี่เราเจอตะแกดำหนึ่งตัวนะนอกนั้นนี่ก็ไม่มีแล้วนะไม่รู้เหมือนกันแล้ววันนี้นี่อาจจะไม่มีที่นอนก็ได้นะเออเจ้าใจอาจจะไม่มีที่นอนก็ได้นะในวันนี้เออแต่เดี๋ยวเราลองดูฝั่งนี้ก่อนนะนะถ้าฝั่งนี้มีก็เออทั่วโชคดีไปแต่ถ้าไม่มีก็นั่นแหละอาจจะต้องอันนี้นะอาจจะต้องอยู่แบบกลางคืนอะไรเงี้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าโอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าประตูนรกที่ไม่สมบูรณ์แบบนั่นเองเขาดูหน่อยซิตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ยเฮ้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 ยโอ้ยตกใจหมดเออมีหินเหล็กไฟอันนี้หินนำทางนี่คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันแหละเออเอาไปแค่นี้ก่อนนะนะแต่แบบเดี๋ยวขออนุญาตสำรวจอีกสักจิตหนึ่งละกันก่อนที่มาจากกลางคืนเออตรงนี้โอ้ไม่มีจริงๆว่ะ เออว่ะไม่มีเลยมีแต่วัวนะเออมีแต่วัวว่ะโอ้ไม่เอาอะวัวยังไม่แยกได้นะคือแบบมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะยังไม่แยกได้ เออแต่ก็ถือว่าวันนี้นี่ก็ประสบความสำเร็จอยู่เยอะพอสมควรนะ เออมาเลยมาเลยเข้าดูบ้านของเราหน่อยสิแล้วตอนนี้นี่เนื้อหมูได้หรือยังเออเราหิวแล้วอะคือวันนี้นี่จะเป็นอาหารมื้อแรกของวันเลยนะเออนี่ได้มาแล้วปิดประตูยังเอ่ยเรียบร้อยมาทำการชิมหน่อยสิอร่อยเปล่า โอ้ โอ้อาหารมื้อนี้นี่สุดยอดไปเลยนะคือแบบมีทั้งความกลมกล่อมมีทั้งความเหม็นไหมมีนั่นมีนี่เต็มไปหมดเลยนะนี่คือแบบอาหารมื้อนี้นี่ก็มีทั้งเนื้อแกะเนื้อไก่เนื้อหมูผสมรวมกันนี่กลายเป็นอะไรดีอะเออไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันแล้วมันจะออกมาเป็นอะไรอะนะเฮ้ยมีโคมไฟด้วยเอออ้าวแปะดีรออะไร เฮ้ยมีธนูด้วยว่ะเฮ้ยขาธนูได้ตั้งสี่ดอกเลยนะเฮ้ยขาเหล็กได้สุดยอดไปเลยเอามาเลยเฮ้ยพัวเหล็กเออเฮ้ยทำจริงเอามาทำไมเนี่ยหุยดาบเหล็กเออเฮ้ยนี่นี่นี่สิ่งที่เราต้องการนี่ก็จะเป็นทางด้านของกรรไกรนี่เอามาเลยดีนะที่แบบเรามีเหล็กอยู่ซ่องอ่ะแต่ก็ถือว่า เออมันก็ไม่มีแกะนะเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฝั่งหนูนแกะปะวะเออว่าฝั่งหนูนี่อาจจะเป็นแกะก็ได้นะเฮ้ยเราไม่รู้แหละแต่แบบข้อข้อไปก่อนอะเออจะว่าดีอะไรก็ไม่รู้ข้อเสี่ยงก่อนละกันว่าไปเลยเอ้ยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่คอยใช้เหอะใช่ไหม เฮ้ยพวกว่าใช่ว่ะอ้าวใช้ดีรออะไรล่ะเออใช้แบบนี้นี่ก็เอาเลยเฮ้ยอันนี้หนึ่งตัวอ่า เฮ้ยสองตัว โอเคเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวครบอย่างอ้าวครบสี่ละไปกันต่อไปไปไปกลับดีรออะไรคโนก็กลับดีใช่ไหมเออก็กลับเลยแหละเฮ้ยนี่ดำน้ำลงไปเลยนี่ก่อนนี่ก่อนโอ้ดีนะถ้าเมื่อกี้นี่ไม่เห็นแก่นะคือแบบวันนี้นี่ก็อยู่ยาวบอกเลยนะเออเจ้าใจวันนี้ก็ถือว่าอยู่ยาวเลยแหละมาโอเคนี่ปิดบ้านต่อไปนี่ก็ทำการ เออครับเออนี่ไงเตียงโอเค แล้วเดี๋ยวเราทำการขุดหลุมเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะนะคือแบบไม่ใช่กบตัวเองนะเว้ยนี่ คือพวกมันจะมาประมาณนี้นี่เองนี่ไงเห็นไหมตะลึงตึงโป๊ะมากกว่าเดิมซะอีกอ่ะเอานี้มาด้วยนี่เลยป้าป้ามาโหสุดยอดไปเลยแค่นี้นี่ก็สุดยอดแล้วมาทำการนอนเลยแล้วกันนะโอ้โหฟันว่านเลยว่ะเออความคืบหน้านี่ฟันว่านเฉยเลยโอ้ตื่นเช้ามาแล้วสุดยอดไปเลยนะ โหวันที่ดีอีกหนึ่งวันต่อไปนี้ข้อเคลียร์ไอตัวนี้ก็นี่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 ฮึบเดี๋ยวได้เออมาดีมาดีเรียบร้อยโอเคเราได้กระดูกมาด้วยนี่ว่าทุกว่าใช้ได้โยไอตัวนี้อะไรมาดีกาบาลาเรียบร้อยหนึ่งตัว ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละใน part นี้โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งบอมได้แล้วกันนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างบ้าน อี พี แรกเลยแล้วกันนะเออถือว่าพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนั่นเองโอเคถ้างั้นนี้ก็ไว้เจอกับผมใน part หน้านะครับผมไปละ bye.